สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชม ว่านสเน่ห์จันทน์นะแล้วก็วิธีการ ขยายพันธุ์ นะครับสำหรับเพื่อนๆน้องๆใหม่ ที่อาจจะยังทำไม่ค่อยไม่ค่อยเป็น นะก็จะมาบอกเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ นะครับหลังจาก ที่ทำแล้วก็ศึกษาหลายๆชนิด นะในช่องของผมก็จะมีการ ทดลองก่อน ปลูกถ้าอันไหน สิ่งไหนที่มีประโยชน์สูงสุดก็จะมาบอกเพื่อนๆ นะครับไม้หลายๆชนิด ก็ ทำการ ทดลอง นะครับอย่างอันนี้ว่านสเน่ห์จันทน์ ต้นที่แก่ นะฮะ อันนี้คือสเน่ห์จันทน์ โกเมน นะครับก็จะเป็นลักษณะความสวย แต่เมื่อต้นแก่เราควรทำอย่างไร นะฮะ เราก็ควรจะมาหั่น หั่นเพื่อขยายพันธุ์ นะครับต้นแบบนี้ เดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆดูว่าเราทำอะไรได้บ้าง นะครับเพื่อนๆก็ลองนำไปทำดูจะได้ เพิ่มมูลค่าให้เรา นะครับที่เป็นป้อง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 แบบนี้นะ เพื่อนๆลองมาชมคลิปย้อนหลังดูนะฮะว่า วิธีการหั่นการขยายพันธุ์ นะครับ ที่จะมาบอกเพื่อนๆวันนี้ก็คือ ส่วนที่หั่นแล้ว ประมาณเดือนหนึ่งเดือนกว่าๆนะครับก็จะมีลักษณะแบบนี้ สเน่ห์จันทร์ขาวสเน่ห์จันทร์แดงนะ แล้วก็มี สเน่ห์จันทร์โกเมนกก็คือหลายๆอย่าง ที่มาบอกเพื่อนๆวันนี้ก็คือ ทุกต้นก็งอกหมด โตหมดทุกต้น นะครับเป็นเป็นการเพาะที่ไม่ยากอันนี้คือการชำ ก็ของผมก็จะใช้มะพร้าวสับ หรือทรายก็ได้ฮะทราย ถ้าเพื่อนๆมีทรายก็ใช้ทรายทรายนำมาล้างน้ำสัก สองสามครั้งก่อนแล้วค่อยนำมาชำเพราะว่าอาจจะมีความเค็ม นะมะพร้าวสับก็ควรนำมาแช่น้ำก่อน สักเป็นอาทิตย์ แล้วเราค่อยนำไป ไปบีบน้ำออกแล้วก็ นำ กิ่งหรือมานำ เง่าที่เราจะ นำมาชำนะแล้วก็ เอามาฝัง นะครับก็จะบอกเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเพื่อนๆนะฮะ ทุกต้นก็ก็ก็ขึ้นหมด แล้วก็เวลาจะบอกเพื่อนๆนิดนึงเวลา เวลาฝังนะฮะเวลาฝัง เวลาฝังลงมาเนี่ย ให้เอาตรงตาเนี่ยขึ้นมานะครับเพื่อนๆบางคนเอาตาไปคว่ำลง นะครับตาไปคว่ำลงก็จะทำให้งอกช้า หรืออาจจะทำให้เน่าได้ นะฮะเวลาเพื่อนๆจะไปชำ ต้องหันตาขึ้นมานะฮะเราจะทำให้งอกได้เร็ว นะครับ บางทีเพื่อนๆอาจจะวางอย่างนี้ก็ได้ ก็ไม่เป็นไรก็จะช้านิดนึง ยิ่งวางอย่างนี้ก็ยิ่งจะช้ามากขึ้น อาจจะตายได้เน่าได้ เพื่อนๆก็ต้องหา หาวิธี หันตาขึ้นมา แบบนี้นะฮะ แล้วก็ฝังไปให้พอดี ให้พอดีเง่า นะก็จะทำให้โตเร็ว นะถ้าอย่างนี้เป็นกับทุกต้น ถ้าทำแบบนี้นะฮะ หันตาขึ้น นะครับ อันนี้ก็หันตาขึ้น นะครับก็จะทำให้ให้ให้โตได้เร็ว ครับเนี่ยเนี่ยเพื่อนๆนะครับอันนี้ผมหันตาขึ้นแบบนี้ โตเร็วกว่าที่เราจะไป คว่ำลง หรือวางอย่างนี้ ถ้าวางอย่างนี้ก็ได้ต้นเขาก็ต้องโค้งขึ้นอีก ต้องเสียเวลาโค้งอีกแต่ถ้าอย่างนี้ขึ้นได้เลย นะฮะเหมือนอย่างนี้ ต้นนี้ผมเอา เขาไม่ออกตานี้นะฮะแต่เขามาออกตานี้ ก็ต้องเสียเวลามานั่งมาโค้งมาโค้งขึ้นมาอีก นะฮะแต่ถ้าหันตาแบบนี้ ขึ้นแบบนี้เลยเลยก็จะขึ้นโดยตรงได้เลย และจะโตเร็วกว่า นะครับอันนี้คือวิธีการ การฝังฝังเง่าที่เราจะชำขยายพันธุ์ นะครับอันนี้คือเสน่ห์จันทร์ขาว ก็ขึ้นได้ดีสวยดีนะ อันนี้คือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆบอกเพื่อนๆแล้วก็ ถังพลาสติกที่เราจะชำก็ควรจะสูงประมาณสัก คืบหนึ่ง ย้ายต่ำกว่าคืบ เพราะว่าถ้าต่ำมากไปเนี่ย ถ้าใบเขาออกมาเนี่ยเขาก็จะมาชน ใบเขาจะมาชนและทำให้ใบงอ นะครับเพื่อนเพื่อนก็ต้องหากระถางที่สูงๆหน่อย คืบหนึ่งหรือฟุตหนึ่งก็ได้ หรือไม่งั้นก็ต้องใส่ ใส่ถุงพลาสติก แล้วก็ห้อยไว้ แบบอันนี้ก็ได้ฮะแบบอันนี้ ก็จะได้สูงสูงหน่อย นะถ้าเพื่อนๆมีถุงพลาสติกก็ห่อห่อแล้วก็ห้อยไว้ หรือมีกล่องอะไรก็ใช้ได้หมด เพื่อนๆก็ทำแบบนี้ ทำแบบนี้กล่องให้สูงๆไว้หน่อย ใบจะได้ไม่ติดเวลาจะได้ไม่มาชนกับฝากล่อง ครับก็จะทำให้โตเร็ว นะครับการวางหัว ให้ตาขึ้นมาและจะโตได้เร็ว นะครับไม่เน่าถ้าทำแบบนี้จะไม่เน่านะฮะ ถ้าเพื่อนๆฝังลงไปเงี้ยเอาตาฝังลงฝังลงไปข้างล่าง อาจจะทำให้เน่าได้ แล้วก็โตช้า นะฮะทำให้โตเร็วต้องหันตาขึ้นแบบนี้ นะครับอันนี้คือเคล็ดลับเล็กน้อยบอกเพื่อนๆนะครับ ส่วน ปลายยอดปลายยอดที่เราตัดจากตรงนี้ ตัดจากตรงนี้ตรงนี้คือปลายยอดจากนี้มาเนี่ยคือยอดเนี่ยนะฮะ จากนี้ลงไปก็คือเง่า เง่าก็คือตัวนี้ นะฮะ ส่วนตรงนี้ขึ้นมายอด ก็จะเป็นตัวนี้ นะที่ผมช้ำๆไว้ตรงนี้ ก็เพื่อนๆก็ควรจะใช้แก้ว แก้วที่ใสๆเพราะว่าถ้าแก้วใสเนี่ย เราจะเห็นราก นะฮะถ้าแก้วใสๆนะเพื่อนๆอย่าใช้แก้วขุ่นๆ หรืออย่าใช้ ใช้กระถางดำๆเราจะมองไม่เห็น นะครับเพื่อนๆต้องใช้ตัวนี้ นะฮะพยายามใช้แก้วใสๆเราจะได้มองเห็น นะครับ กระถางก็ไม่ต้องใหญ่มาก หรือแก้วก็ไม่ต้องใหญ่มากเอาแค่พอดีพอดีกับต้น นะครับแต่ ตรงนี้ก็ต้องหาถุงห้อยไว้ให้สูงสูงไว้ ห้อยแบบนี้ฮะ ต้นจะได้ไม่งอไม่หัก นะครับ ถ้าแก้วใสเราจะมองเห็นได้ชัด ในราก รากแต่ละต้นเดี๋ยวผมจะดึงให้เพื่อนๆดู นะว่าการเจริญเติบโตของต้นยอดเป็นไง นะฮะทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีการรื้อนะฮะเพราะว่าอันนี้คือโต๊ะทำงาน ของผมทุกสิ่งทุกอย่าง ทดลองหมด นะครับเพื่อนๆก็จะได้ สิ่งที่ ดีๆนำไปใช้ได้ นะครับไม่ต้องกลัวตาย อยู่กับผมแล้วไม่ต้องกลัวตาย นี่ฮะอันนี้คือยอด ส่วนที่เป็นยอดก็ประมาณเดือนเดียวเราก็จะได้แบบนี้ นะฮะเพื่อนๆลองลองลอง ลองนำไปทำดู เดี๋ยวต้องต้องให้เพื่อนๆให้เห็นชัดๆนะต้นไหนที่ ไม่สมบูรณ์ ตัดออกล้างใหม่ แล้วก็มาชำ นี่คือต้นต้นต้นเงา รากก็ดี นะครับ เดี๋ยวผมจะล้างให้เพื่อนๆ อันนี้คือต้นยอด ยอด ยอดที่เราตัดจากตรงนี้ ท่อนนี้มานะฮะก็จะมาเป็นแบบนี้ ประมาณเดือนเดียว นะรากออกเยอะแล้วแต่ถ้ารากสีเข้มๆสีน้ำตาลเข้มๆเพื่อนๆก็นำไปกระทะใส่กระถางได้ นะอันนี้คือวิธีการ ขยายพันธุ์ ก็ให้เพื่อนๆได้ชม แล้วก็เผื่อเพื่อนๆจะได้นำไป ไปไปทำได้จะได้สร้างมูลค่า นะครับก็เดี๋ยวจะหาสิ่งที่ดีๆมาบอกเพื่อนๆนะฮะ ฝากกดไลค์กดติดตามนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างที่มีการทดลอง แล้วก็จะเผยแพร่ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ขอบคุณครับ